มา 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 มา
เขมรคลั่งจัด สันดานดิบโผล่ ทหารเขมรแบก RPG จ่อหน้าทหารไทย แต่เจอไทยสวนกลับด้วยความนิ่งจนหน้าแหก คุณผู้ชมครับ ล่าสุดไทยเราไม่เล่นด้วยแล้วครับ พลิกเกมตบหน้าสหรัฐจนหน้าหงาย แล้วหันกลับมาสั่งสอนไอ้เขมรให้มันรู้ว่านรกมีจริง ส่งมันไปสู่ทางตัน สั่งลุยเก็บกู้ทุ่นระเบิดต่อแบบไม่สนหน้าใคร แต่ที่มันพีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ พอโดนเรากดดันหนักๆ เข้า สันดานดิบของพวกมันก็โผล่ ล่าสุดที่ชายแดนสุรินทร์ครับ สถานการณ์ตึงเปรี๊ยะ เกือบจะได้ปะทะกันอยู่แล้ว เพราะไอ้ทหารเขมรคนหนึ่งมันเกิดอาการคลั่ง แบก RPG มาจ่อหน้าทหารไทยเราซึ่งๆ หน้าเลยครับ
แล้วที่มันหน้าด้านที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ มันเป็นคนถ่ายคลิปเอง ตอนที่ตัวเองกำลังเอาอาวุธสงครามจ่อคนอื่น แล้วตะโกนปาวๆ ว่าไทยเราไปรุกล้ำแผ่นดินมัน ไอ้ชิบหาย มึงเอา RPG มาจ่อหน้าคนอื่น แล้วมาบอกว่าเขาเป็นผู้รุกรานเหรอวะ สมองไม่มีแต่ขี้ แถมมันยังทำปากดี พูดเป็นภาษาเขมรอีกนะครับว่า เมื่อก่อนพวกมึงอยู่ตรงนู้น ทำไมวันนี้ลงมาอยู่ตรงนี้ แถมยังเสือกวิจารณ์ทหารเราอีกนะ บอกว่าไอ้คนที่ใส่แว่นทำไมมันดูใหญ่โตจังวะ คือมึงจะรบหรือมึงจะมาบูลลี่รูปร่างหน้าตาคนอื่นครับเนี่ยไอ้จังไร สุดท้ายก็เรียกทหารเราไปเผชิญหน้า ทำอย่างกับตัวเองเป็นพระเอกหนังแอคชั่น โหย ไอ้หน้าส้นตีน
คุณผู้ชมครับ ไอ้การที่มันแบก RPG มาจ่อแล้วถ่ายคลิปเนี่ย มันไม่ใช่การกระทำของทหารกล้าครับ แต่มันคือสันดานของพวกขยะ เป้าหมายของมันไม่ใช่การยิง แต่คือการจัดฉากครับคุณผู้ชม จัดฉากเพื่อยั่วยุให้ทหารเราทนไม่ไหว พอเราสวนกลับเมื่อไหร่ มันก็จะได้เอาคลิปนี้ไปตัดต่อ แล้ววิ่งโร่ไปฟ้องชาวโลกว่าไทยรังแก และไอ้คำพูดคำจาของมันเนี่ยนะ สะท้อนคุณภาพกองทัพของมันได้หมดเปลือกครับ แทนที่จะคุยกันด้วยหลักการ กลับมาหาเรื่องตำแหน่งที่ยืน มาวิจารณ์แว่นตาคนอื่นนี่มันทหารหรือเด็กแว้นข้างถนนวะไอ้สัตว์
แต่ก็ช่างหัวพ่อมันครับ เพราะสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดู คือความนิ่งของทหารไทยเรา นิ่งเหมือนภูผา ไม่มีหวั่นไหว ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ นี่แหละครับคนจริง ไม่จำเป็นต้องเอา RPG มาขู่ใคร เพื่อให้ตัวเองดูเก่งดูเก๋า เกมนี้มันวัดกันที่ขนาดสมอง ไม่ใช่ขนาดอาวุธที่เอามาโชว์ เพราะมันเห่าจนหมดแรง สุดท้ายมันทำยังไงต่อรู้ไหมครับ มันก็มาขอเจรจา ทำเป็นพูดเสียงแข็ง ว่าเฮ้ย พรมแดนของเขมรอยู่ตรงนี้นะ ทหารไทยห้ามลงมาเด็ดขาด โธ่ ไอ้ส้นตีน มึงไม่แหกรูตู ดูรั้วลวดหนามที่กางไว้ก่อนหน้านี้เหรอวะ นั่นมันเส้นแบ่งแข่งแดน มึงเห็นเป็นสนามตะกร้อเหรอไอ้สัตว์
สุดท้ายก็มายืนคุยกันตกลงกันเหมือนเด็กอนุบาลว่า เธอห้ามข้ามเส้นเรา เราห้ามข้ามเส้นเธอ แล้วก็จบด้วยการจับมือก่อนจะแยกย้ายกันไป โอ้โห
เหี้ยอะไรกันครับเนี่ย โคตรจะตึงเลยครับ ตึงจนเส้นเลือดในสมองของไอ้คนแบก RPG แทบแตก ตลอดการเจรจาเนี่ยนะคุณผู้ชม มีแต่เสียงไอ้ฝั่งเขมรตะคอก ตะโกน เสียงดัง ทำท่าอย่างกับจะยิงเราให้ตายตรงนั้น ในขณะที่ทหารเราทำอะไรครับ ยืนนิ่ง ๆ เราไปตัวเปล่า มีแค่อาวุธประจำกาย แต่มันแบก RPG มาจ่อ ตั้งท่ายิง แล้วสุดท้ายจบด้วยการจับมือ แบบนี้มันไม่ได้เรียกว่ามิตรภาพแล้วครับไอ้สัตว์
คุณผู้ชมครับ ไอ้การจับมือนั่นน่ะ อย่าไปโลกสวยคิดว่ามันคือสันติภาพนะครับ มันคือการพักยกเท่านั้น มันคือการแสดงละครฉากหนึ่ง ให้มันดูดีเฉยๆ และนี่อาจจะเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ของพวกมันก็ได้ครับ ยุทธศาสตร์ของพวกขี้ขลาด คือแทนที่จะรบกันซึ่งๆ หน้า มันจะใช้วิธีเอาคนบ้ามานำ คือส่งทหารที่บ้าพลัง แบกอาวุธหนักๆ มาตะโกนยั่วยุก่อน เพื่อหาเรื่องเรา ถ้าเราหลงกลบ้าจี้สวนกลับไปเมื่อไหร่ ก็เข้าทางมันทันที
แต่มันคำนวณผิดไปนิดครับ มันคิดว่าเราจะบ้าจี้ตามมัน แต่ขอโทษที ทหารไทยเราใช้สมองรบ ไม่ได้ใช้กำลังเถื่อนๆ เหมือนพวกมึงครับ ไอ้ส้นเตง คุณผู้ชมครับ และไอ้ละครจับมือเมื่อกี้น่ะ อย่าคิดว่ามันจบแล้วนะครับ ลับหลังไอ้ฉากสมานฉันท์จอมปลอมนั่น พวกมันกำลังเร่งมือกันใหญ่เลย ทั้งสร้างกระเช้า เสริมกำลัง ทำตัวเหมือนหมดงานที่รีบสร้างรังในที่ดินคนอื่น นี่แหละครับสันดานมัน ต่อหน้าทำเป็นจับมือ ลับหลังรีบตอกเสาเข็มไอ้ชิบหาย
แต่ที่มันเดือดกว่านั้นคือเรื่องเล่าจากชาวบ้านในพื้นที่ครับ เรื่องนี้อาจจะยังไม่เป็นทางการนะ แต่ผมบอกเลยว่ามีมูล คือเมื่อคืนนี้ครับ แถวๆ ปราสาทตาควายนั่นแหละ มันมีเสียงดังสนั่นขึ้นมาสี่ห้านัด เสียงเหมือนปืนใหญ่ ชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้เขมรมันกำลังทดสอบปืนใหญ่ ทดสอบอาวุธหนักจนเสียงดังข้ามมาถึงฝั่งไทย มึงจะทดสอบปืนใหญ่อะไรของมึง ทำไมต้องมาทดสอบข้างรั้วบ้านคนอื่นวะ นี่มันไม่ใช่การทดสอบแล้วครับ มันคือการยั่วยุ คือการส่งเสียงเห่าดัง ๆ มาจากในกรง แต่ที่มันน่าเจ็บใจคืออะไรรู้ไหมครับ ฝั่งเราเงียบกริบ เราไม่ตอบโต้ ไม่ใช่เพราะเรากลัว แต่เพราะเราไม่ลดตัวลงไปเล่นเกมโง่ๆ กับมัน เราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตำแหน่งของเราให้ไอ้พวกขี้ขลาดนี่รู้
แล้วไอ้ที่ทหารกระจอกกระจอกของมันไปโพสต์อวดเบ่งในโซเชียล ว่ารอแค่คำสั่งนั่นแหละครับ โถ เก่งแต่ในคีย์บอร์ด ของจริงเนี่ยแค่เสียงปืนใหญ่ของตัวเองยังต้องแอบยิงตอนกลางคืนเลยครับ นี่มันคือการเพิ่มระดับความตึงเครียดที่โง่ที่สุด เพราะยิ่งมันส่งเสียงดังเท่าไหร่ มันก็ยิ่งฟ้องให้เรารู้ว่าข้างในมันเนี่ยกลัวจนหำหดไปหมดแล้ว แต่พอได้เมกามาคอยถือหางให้หน่อย ไอ้สันดานขี้ขลาดของมันก็ออกลายทันที มันคิดว่าเรากลัว คิดว่าพอมีแบ็คดีแล้วจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ ยิ่งเมกากดดันเรา มันก็ยิ่งได้ใจ ยิ่งเห่าดัง ยั่วยุเรา ไม่สนหน้าอินทร์หน้าพรหมที่ไหน
แล้วคุณผู้ชมคิดว่ากองทัพเราจะทำยังไงครับ เราจะลดตัวลงไปเล่นสงครามน้ำลายกับมันเหรอ ไม่เลย ล่าสุดกองทัพบกเราสั่งการขั้นเด็ดขาดแล้วครับ สั่งปิดปากทหารทุกระดับชั้น ออกคำสั่งปฏิบัติการ Operation Security ในระดับสูงสุด จากนี้ไปห้ามเผยแพร่ภาพ ห้ามโพสต์ข้อมูลยุทโธปกรณ์ ห้ามบอกแผนการเคลื่อนย้ายกำลัง โดยเฉพาะไอ้การถ่ายรูปติดพิกัด GPS เนี่ย สั่งห้ามเด็ดขาด เพราะกองทัพเรารู้ทันครับ ว่าไอ้ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่เป็นความลับ พอไอ้ฝั่งโน้นมันเอาไปรวมกัน
มันก็จะเห็นภาพใหญ่ทั้งหมด มันจะรู้ทันทีว่าเราจะโจมตีมันจากตรงไหน
นี่คือการเล่นสงครามสมองของจริง ในขณะที่มันต้องคอยส่องโซเชียล คอยเก็บเศษข้อมูลเหมือนขอทานเพื่อจะเอาไปปะติดปะต่อว่าเราทำอะไร เราตัดท่อน้ำเลี้ยงข้อมูลของมันทิ้งเลย จากนี้ไปพวกมันก็จะตาบอด หูหนวก ได้แต่นั่งเดาเอาเองว่าทหารไทยเคลื่อนกำลังไปไหน ทำอะไรอยู่ นี่แหละครับ คือการตอบโต้ของคนฉลาด ไม่ต้องยิงสักนัด แต่ทำให้ศัตรูกลายเป็นง่อยได้ เกมนี้มันวัดกันที่กึ๋น ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกมันไม่เคยมีครับ
คุณผู้ชมครับ พอเราสั่งปิดปากทหารเราปุ๊บ ไอ้ฝั่งโน้นมันก็คงนั่งเกาหัวแกรกๆ เลยครับ ว่าไอ้ไทยมันจะเล่นเกมอะไรต่อวะ จากนี้ไปผมก็จะให้ความร่วมมือกับกองทัพเต็มที่ครับ จะไม่พูดถึงการเคลื่อนไหวของทหารเราให้พวกมันได้ยินแม้แต่แอะเดียว ให้มันตาบอดหูหนวกกันไปเลย เราจะอัปเดตแต่ความเคลื่อนไหวโง่ๆ ของฝั่งมันก็พอ แต่ในขณะที่มันกำลังตาบอด คุณผู้ชมคิดว่าเราจะหยุดเหรอครับ ไม่ เรายิ่งเดินหน้าตอกย้ำความจริงให้มันเห็นคาตา ว่าไอ้สิ่งที่มันทำชั่วเอาไว้ เราก็จะไปขุดรากถอนโคนมันขึ้นมาประจานนี่แหละครับ นั่นก็คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ไอ้ที่เก็บไปแล้ว 50 ลูกเนี่ย มันแค่ 3% เองนะ ยังมีพื้นที่ที่พวกมันฝังความตายเอาไว้อีก 16,000 กว่าตารางเมตร ไอ้ชิบหาย นี่มันไม่ใช่แค่การเก็บกู้ระเบิดแล้วครับคุณผู้ชม นี่มันคือการล้างบางกับดักสังหาร ที่พวกมันจงใจเอามาวางไว้ในบ้านเรา ทุกตารางนิ้วที่ทหารเราก้าวเข้าไป คือการเอาชีวิตไปเสี่ยง แต่เราไม่หยุดครับ เราจะเดินหน้าขุดมันขึ้นมาให้หมด เพื่อคืนแผ่นดินที่ปลอดภัยให้คนไทย ตอกหน้าพวกมันไปเลยว่าแผ่นดินนี้ของกูครับคุณผู้ชมครับ
เรายื่นคำขาดไปแล้ว ไม่ว่ามึงจะยอมหรือไม่ยอม กูจะเก็บทั้ง 13 พื้นที่รวมถึงปราสาทตาควาย เราจะลุยเก็บกู้ให้สิ้นซาก แล้วไอ้ระเบิดที่มันผุดขึ้นมาใหม่ ที่เราเพิ่งเคลียร์ไป มันก็คือหลักฐานคาหนังคาเขาว่า ไอ้สันดานลอบกัดของมันไม่เคยเปลี่ยน แต่ที่พีคที่สุดที่เรียกว่าตบหน้าเขมรจนหงายเงือบกลางสี่แยกคือ ล่าสุดนายกเราโพสต์เฟซบุ๊กเลยครับ ว่าได้คุยกับทั้งนายกมาเลเซีย และเจรจากับฝั่งอเมริกาเรียบร้อย แล้วผลลัพธ์ที่ออกมากลายเป็นว่าเกมพลิกแบบ 360 องศา เพราะอเมริกามันกลับลำครับ
จากที่เคยทำท่าจะกดดันเรา ตอนนี้สหรัฐออกมาพูดเองเลยว่า เห็นตรงกับจุดยืนของไทยเราเป๊ะ บอกว่าไอ้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยโคตรสำคัญ แล้วยังหันมาบอกเราอีกนะว่าให้รีบๆ ดำเนินการเก็บกู้ให้เร็วที่สุดเลย เพราะมันอันตราย ไอ้เขมรมันคิดว่าพอมีไอ้กันมาหนุนหลังแล้วเราจะกลัว แต่สุดท้ายเป็นไงครับ ไอ้พี่ใหญ่ที่มันวิ่งไปฟ้องกลับกลายเป็นคนสั่งให้เรากระทืบมันซ้ำ ตอนนี้มันจนตรอกทุกทางแล้วครับ จะโวยวายก็ไม่ได้ เพราะขนาดนายใหญ่ของมันยังเห็นด้วยกับเรา จะอ้างสันติภาพจอมปลอมก็ไม่ได้ เพราะการเก็บระเบิดคือหัวใจของสันติภาพที่แท้จริง หน้าแหกยับเยินเลยครับงานนี้
นี่แหละครับการตอบโต้ของจริง ไม่ต้องใช้ปืน แต่ใช้ความถูกต้องฟาดจนพูดไม่ออก
คุณผู้ชมครับ แล้วไอ้ที่มันเคยคิดว่ามันได้เปรียบตอนนี้เป็นยังไงล่ะครับ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยครับ ตอนนี้ไพ่มันกลับมาอยู่ในมือเราหมดแล้ว ไอ้เขมรที่เคยเห่าอะ ตอนนี้จนตรอกจนแทบจะมุดดินหนีแล้ว เพราะเราประกาศชัด กูจะเก็บ ถ้ามึงขวางมึงก็เจอกูไอ้สัตว์ แล้วไอ้จดหมายขู่เรื่องภาษีจากไอ้กันล่ะครับ โอ้โห เรื่องนี้ยิ่งตลก เขาชี้แจงมาแล้วครับว่าไอ้จดหมายฉบับนั้นเนี่ยมันพิมพ์ออกมาก่อนที่นายกเราจะโทรไปคุย พูดง่ายๆ คือข้อมูลขยะครับ เป็นกระดาษเปื้อนหมึกที่ไม่มีราคาแล้ว ข้อมูลล่าสุดคืออันที่ไอ้กันมันกลับลำต่างหาก และที่สำคัญนะฮะ ไอ้ที่มติ สมช. บอกว่าให้ระงับสันติภาพเนี่ย คือเราไม่ได้ยกเลิกนะครับ แค่ระงับ
ท่านบอกว่าเรากำลังรบอยู่กับกองโจรที่มุดอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงกับเด็ก ในเมื่อมันละเมิดข้อตกลงจนไม่เหลือชิ้นดี ก็ถือว่าข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะ และประโยคสุดท้ายผมบอกเลยว่าโคตรจะเด็ดขาดและสะใจที่สุด ท่านปิดท้ายไว้ว่า รบก็รบให้มันรู้กันไปเลย แล้วการเจรจาครั้งต่อไปไม่ต้องมาเจรจาที่ชายแดน ไปกำหนดแบ่งเขตประเทศกันใหม่ที่บ้านตระกูลฮุนเซนในพนมเปญเลยดีไหม คุณผู้ชมครับ แล้วไอ้ที่ใครคิดว่าฮุนเซนจะตามเกมไอ้กันไม่ทันน่ะเหรอครับ คิดผิดถนัด
อย่าลืมนะครับว่าเรากำลังสู้กับจิ้งจอกเฒ่า ไอ้บทละครน้ำเน่าบทเหยื่อที่น่าสงสารเนี่ย มันเล่นมา 40 กว่าปีแล้วครับ มันรู้ไส้รู้พุงฝรั่งตะวันตกหมดแล้วครับ ว่าต้องบีบน้ำตาท่าไหน ต้องเล่าเรื่องดราม่ายังไงถึงจะได้เงินบริจาค ไม่งั้นในองค์กรโลกสวยมันจะไปฝังรากอยู่ที่นั่น 30-40 ปีเหรอครับ ทั้งเรื่องเก็บกู้ระเบิด ทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชน มันคือฉากบังหน้าชั้นดีที่มันใช้หาเงินเข้ากระเป๋า บอกเลยว่าเรื่องสร้างภาพ เรื่องเล่นละครตบตาชาวโลกเนี่ย ไอ้เขมรมันระดับเอ็กซ์เพิร์ตครับ
ตอนนี้กองทัพเราฉลาดแล้วครับ สั่งปิดเกมเงียบ ไม่เผยแพร่ภาพ ไม่โพสต์ความเคลื่อนไหว ทำให้มันกลายเป็นคนตาบอด แต่ดูไอ้ฝั่งโน้นสิครับ มันยังทำตัวเป็นดาราหนังแอคชั่น โพสต์รูปดูแผนที่ โชว์คลิปเคลื่อนกำลังพล ทำเหมือนอยากให้เรารู้ มึงคิดว่าการโชว์พาวแบบนี้มันจะทำให้เรากลัวเหรอวะ เปล่าเลย มันยิ่งทำให้เราเห็นเป้าหมายชัดขึ้น มันกำลังบอกพิกัดของตัวเองให้เรารู้แบบฟรีๆ ไอ้ท่าทีห้าวๆ ไม่กลัวเราเนี่ย มันไม่ใช่เพราะมันกล้าหาญหรอกครับ แต่เพราะมันโง่ และมันกำลังประมาท ซึ่งนั่นแหละครับ คือจุดตายของมัน
คุณผู้ชมครับ และไอ้ที่มันยังห้าวเป้งอยู่ทุกวันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าฮุนเซนมันเอาอะไรไปล้างสมองพวกมันนะครับ ตอนรบกันคราวตอนน่ะ ทหารมันตายไป 6,000 ไทยเราก็ยึดทั้งตาเมือนธม ยึดทั้งภูมะเขือ โดนกระทืบจนหลังแอ่นขนาดนั้น ยังไม่จำอีกแล้ววะ มารอบนี้มันถึงได้ทำท่าทีไม่เกรงกลัวเราเลย อย่าคิดว่ามันจะเป็นงานง่ายๆ นะครับ ไอ้พวกนี้มันเตรียมตัวมาอย่างดี โดยเฉพาะไอ้บังเกอร์รูหนูของมันเนี่ย มันรู้จักพื้นที่ดี มุดซ้ายมุดขวา โผล่หน้าโผล่หลัง ไหลไปเรื่อยเลยครับไอ้ชิบหาย ถ้าคุณผู้ชมชอบการอัปเดตแบบถึงเลือดถึงเนื้อแบบนี้ ถ้าหัวใจคุณยังเต้นเพื่อชาติไทย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วย มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า